หนุ่มกรรชัยเผยเหตุผลทำไมไม่ทำข่าวแตงโมขอให้เข้าใจอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดเมื่อวันนี้ครับหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอยนั้นกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ของตัวเองว่าตอนนี้มีคนบ่นผมสองเรื่องเรื่องผมผมตัดมาแล้วนะครับอีกเรื่องคนอยากรู้ทำไมผมไม่ทำเรื่องของแตงโมส่งเข้ามากันจังเลยวันนี้ผมจะบอกว่าทำไมผมถึงไม่ทำเรื่องของน้องแตงโมมันก็มีเหตุและผลอาจจะไม่ใช่เรื่องของสากลเท่าไหร่แต่เป็นเรื่องของผมเป็นเรื่องส่วนตัวบางอย่างผมจะมาเล่าให้ฟังจะมาเฉลยว่าทำไมไม่ทำแต่ไม่ใช่ไม่ติดตามนะติดตามตลอดซึ่งเรื่องนี้ครับหนุ่มกรรชัยนั้นก็ได้เผยว่ามีการพูดคุยเรื่องนี้หลายครั้งต่อหลายหนแล้วผมก็อึดอัดนะไม่รู้จะพูดยังไงดีอาจจะมองเป็นเรื่องทนายตุ๋ยหรือเปล่าทนายคนเดียวกันกับแซนหรือเปล่าผมบอกตรงนี้ได้เลยครับว่าไม่เกี่ยวข้องกับทนายตุ๋ยเลยผมทำโหนกระแสก็มีคดีเยอะมีทนาย หกเจ็ด คนอยู่แล้วมีทนายตุ๋ยด้วยแต่ละคนได้รับมอบหมายคดีที่ถนัดกันไปตามปกติทั่วไปผมเชื่อว่าคนที่ติดตามผมจริงๆเห็นการทำงานโหนกระแสจริงๆผมไม่ค่อยไว้หน้าใครเท่าไหร่อยู่แล้วถ้ามีความผิดเกิดขึ้นผมพร้อมต่อสู้ด้วยเสมอผมก็เสียพี่น้องไปเยอะแยะเรื่องทนายจึงไม่ใช่ประเด็นหากย้อนไปเมื่อสามปีก่อนโหนกระแสทำเรื่องของน้องแตงโมโหนกระแสทำเยอะที่สุดนะทำทุกมุมทำทุกเรื่องเรื่องของคนบนเรือเรื่องที่เกี่ยวข้องเรื่องราวแตงโมที่ทำไปเมื่อสามปีก่อนนั้นถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมศาลกำลังพิจารณาคดีอยู่ว่าไปทิศทางไหนผมว่าหลายๆคนคงไม่ทราบที่ผมไม่ทำประเด็นของน้องแตงโมจริงๆแล้วโหนกระแสถูกถอดออกมาบางช่วงบางตอนนั้นเข้าสู่สำนวนในกระบวนการชั้นศาลแล้วผมเป็นพยานคนหนึ่งที่ถูกสอบปากคำสิ่งที่ผมได้มีการยืนยันบางช่วงบางตอนในโหนกระแสนำเข้าสู่สำนวนด้วยผมอยากทำมากนะแต่ลำบากใจจริงๆว่าจะไปละเมิดอำนาจศาลสิ่งที่ให้ปากคำตำรวจไปแล้วถ้าวันนี้ไปทำแล้วไปทับซ้อนบางเรื่องไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทับซ้อนเรื่องอะไรบ้างมันก็อาจจะนำมาซึ่งละเมิดอำนาจศาลได้ซึ่งผมก็ไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวช่องสามผู้ร่วมรายการก็จะเดือดร้อนไปด้วยผมรู้สึกว่าผมรับผิดชอบไม่ไหวจริงๆผมต้องกราบขออภัยเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจผมด้วยไม่ใช่ไม่รักแตงโมแตงโมเป็นน้องที่ผมรักมากคนหนึ่งทำงานด้วยกันมาผมก็อยากรู้ความจริงเหมือนกันผมสัญญาถ้าเรื่องนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาศาลรื้อคดีอีกครั้งผมทำแน่นอนแต่ตอนนี้ผมอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจมากๆไม่เกี่ยวข้องกับทนายความไม่มีใครมาบงการผมได้มีแต่พวกคุณที่พยายามให้ผมเข้าใจและคาดหวังแต่บางเรื่องนั้นขออภัยจริงๆเอาไว้ถ้าเรื่องนี้ชัดเจนรื้อคดีโหนกระแสทำแน่นอนไม่ทิ้งแน่นอนผมก็ทำเรื่องราวแตงโมทับทุกมุมจริงๆอยากให้เข้าใจผมด้วยไม่มีเจตนาที่จะไม่ทำจะตามเรื่องนี้เรื่อยๆอยากให้เข้าใจผมด้วยอย่าบอกเลยว่าอยู่ข้างคนชนะเหรอคือมันไม่ใช่ผมอยู่ข้างความยุติธรรมการละเมิดอำนาจศาลนั้นเรื่องใหญ่กราบขออภัยจริงๆไม่อยากให้กระทบช่องของผมถ้ามีการรื้อคดีผมทำแน่ลองดูไปเรื่อยๆกรรชัย กำเนิดพลอยกล่าวเปิดใจ